สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ Ambetrich ครับผมมาอยู่น้ำเกมรางวัลอะไรอีหยังวะชนะรางวัลอีหยังนี่แหละครับผมภาษาอังกฤษครับผม อ่านบ่ออกครับผม <laughs> เนาะเอาอยู่น้ำค่าย PG เฮาอีกเหมียนเดิมครับผม มา ทุน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จัดไป bet สี่สิบครับผม อืมจัดไปจัดไปเปิดเทอร์โบแล้วก็ เงาๆไปเลยครับผม auto ไปห้าสิบเทียจัดไป อืมเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหยโบไหลโบไหลโบไหลบังใหญ่ๆมาเลย จัดเนี่ยโอ้โหย ไปครับผม ไปแบบเบาๆแบบนิ่มๆไปก่อนครับผมอย่าใจร้อนเนาะอย่าวู่วามอย่าวู่วามครับผมเหตุงานใหญ่ใจต้องนิ่ง ไปเออมาเมียคิวเกิดเจโอ้เจบ่ลงช่องสองว่ะ โอ้บักกบบักกบบักกบเงินเอ้ยบักกบทอง <laughs> บ่แม่นบักกบเงินครับผม เอาเรียบร้อยเคลงบาดนี้ อือหือบ่ไหลให้เลยวะ เป็นแนวใดมันเป็นแนวใด อือ ไปครับ เอ้ยนอ อืมขี่มาครับผมจังหวะนี้ โอ้บ่ไหลซ้ำ เอาตีชิงฉาบกันจักหน่อย เอ้ยเบาเพเบาเกินบักประทัดมาเมีย เออขี่ช่องสองบ่ลงอีกละ ช่องสองอือหือ อีหยังวะ เป็นจังไดมันเป็นจังได มันก็เชิงงงๆเอาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจเนาะเดินหน้าต่อไปครับผม โอ้ยมา ไปต่อกันเลยครับผม เออเรียบร้อย เออบักหลายตัวเลยบัดเทียนี่ เออ เอาเนี้ยเอาเนี้ยไหลเนี้ยโอ้ยเอมาบ่ช่องสองเอมาบ่เอารุ่นตัว scatter ก่อนตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับผมโอ้ยมาเมียมาเมียมาเมีย มา สิได้เกิดบ่นี่ เอาจักน้อยเอาจักน้อยสิได้เกิดบ่ มาเราก็สิมาเล่นตัวคูณก่อน หรือ จังไดดิ จังไดเออหลอดไปครับผมหลอดไปมา อีกจักเทียมา กดจุ่มไว้แล้วก็ปล่อยครับผม มันเป็นสูตรเออสวยงามครับผม มา จัดไป อย่าเด้อลูกอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อโอ้โหเกือบไปเนาะกูเนาะ โอ้ยตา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 ย มาตัวหมุนครับผมรอบหมุน จังไดอือหือผ่านพ้นไปด้วยดีครับผมจัดไป ต่อครับผมกดจุ่มแล้วก็ปล่อย จังหวะนี้อย่าเด้อมึงอย่าเด้อโอ้ยเกือบไปเนาะครับเนาะ โอ้ย มา ตัวคูณครับผมต่อครับผมต่อ จังหวะนี้ สวยงามครับผมโอ้ยเอาคูณทั่วไหนดีครับผม เอาเลยดีกว่าครับผม บ่โลภบ่โลภเดี๋ยวมันสิตกดำก่อน จัดไปบากเลข เออไหลพร้อมพุ่นเหลียวไว้เกิดจังหวะนี้เอาเนี้ยเอาเนี้ยไว้เกิดอีกตัวเอาเนี้ยเอาเนี้ยจีมาเออเป็นจังไดครับผมเป็นจังไดรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผม ก้อนโตสิอยู่บ่นี่ บ่แม่นซุปเปอร์เมกะพุ่นนี้เป็นจังไดครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทครับผมบางแรกเด้นี่โบกไม่ใหญ่สิงโบกไม่ใหญ่สิงครับผมของแท้แน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังเงียบสิยังเงียบสิยังเงียบสิมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เอาน้อยเอาน้อยเพี้ยนเอาน้อยเพี้ยนไว้เกิดบาทนี่ละเออสวยงามครับผม โอ้โห ไว้แถวไงครับผมเต็มซีแถวช่องบนเลยครับอืมอีก สี่พันเก้าร้อย เอ้ยอีก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โอ้โหลิ้นลัวครับ แตกหลายครับผมลิ้นลัวเบิดเลยมา ตอนนี้ก็แตกปืนเข้าไปแล้วเหลืออีกสามเทียมา จังหวะนี้เอาเนี้ยเอาเนี้ยเพี้ยนเอาเนี้ยเพี้ยนมาเนี่ย เฮ้ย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 มาเนี่ยมาเนี่ยบางสุดท้ายก็ยังดีเอาจักหน่อย เออเบาๆไปเอาเบาก็เอาครับผม โอ้ยรวมรางวัลทั้งหมดกันครับผมได้ไปหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งร้อย สิบสองบาทเนาะครับเนาะเอาสั้นก็สิเสาซ้ำนี่ท่านตัวครับผมเดี๋ยวมันสิสูบกับคืนเบิดเนาะก็อย่าลืมครับผม Ambetrich ครับผมจังหวะนี้เนาะเอาก็สั้นก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องก็จ้องซานแนวน้ำเด้อครับเด้อเอามือนี้ก็เสาเสาที่แปลว่าพอครับผม